สวัสดีครับ ผมนัทจากช่อง Easy Idea นะครับ วันนี้เป็น EP ที่นานแล้วที่ไม่ได้เจอกับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้มีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้นะมีบางอย่างนะมันเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นนะครับ และทำให้ชีวิตเราง่ายมากขึ้นนะครับ หลายๆคนนะคงใช้มันแล้วนะครับ ก็คือ Chat GPT นะครับ วันนี้ Chat GPT เนี่ยมันล้ำหน้ามากๆ เราจะลองซิว่าเอา Chat GPT เนี่ยมาเขียนโค้ดแทนเราได้ไหม ใช้งานยังไงนะครับคร่าวๆ แบบที่เราแบบไม่ต้องเขียนเองเลยก็ได้ เดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับมาก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มนะครับก็เตรียมก่อนก็คือมี Arduino Uno R3 ตัวหนึ่งละครับ แล้วก็มีสาย USB ตัว USB-C นะครับสำหรับผมใช้เครื่อง Mac นะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยนะครับเรามาเปิดตัว Chat GPT อันนี้ก็คือผมก็ลงไว้ใน อีเมลผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง แบบไม่ต้องเขียนด้วยง่ายๆเลยแล้วกันนะง่ายๆ คือแบบเราไม่พิมพ์ด้วย เราแค่พูดลงไปแล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็มากดที่ตัว ไมโครโฟนนะครับ โอเค เราจะเอางี้ก่อนนะครับ เราจะเขียนโค้ด เหมือนแบบ basic Arduino ที่ผมเคยเขียนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเลย ก็คือให้ pin นะครับของ Arduino Uno R3 เนี่ยขา 13 เนี่ย pin 13 เนี่ยติดกระพริบนะครับสัก 500 millisec นะครับดูซิว่า Chat GPT จะเขียนออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะใช้คำพูดในการสั่งการเขาด้วยแล้วกันนะครับ ขอโค้ด Arduino Uno R3 สำหรับ ไฟกระพริบ pin ที่ 13 ติดดับทุก 500 millisec นะครับแล้วกดเครื่องหมายถูกไป โอ้โห มาแบบ ไม่คือเขาเขียนว่าขอโค้ด Arduino R3 นะครับ Uno R3 สำหรับไฟกระพริบ pin ที่ 13 ติดดับทุกด้วยนะ 500 millisec นะครับลองส่งไปดีว่า Chat GPT จะเขียนออกมาเป็นยังไง เข้าใจไหมนะ เข้าใจด้วยนะ เข้าใจด้วยนะครับ นี่เลยนี่คือตัวอย่างโค้ด Arduino นะครับสำหรับไฟกระพริบ pin ที่ 13 โดยเปิดปิดทุก 500 มิลลิวินาทีหรือ millisec นะครับ ดูที่ว่าโค้ดเป็นยังไงนะครับ Void setup เหมือนกับที่ผมเคยแนะนำเมื่อ 2 ปีที่แล้วเลยนะ void setup นะครับก็คือการเซตขานะครับ ตั้งค่า pin ที่ 13เนี่ยเป็น output void loop นะครับก็คือการทำงานแบบวน loop นะครับก็คือให้ digital write นะครับก็คือขาที่ 13 เนี่ย มี output ออกมานะครับเป็น high delay ไว้ที่ 500 millisec นะครับหรือครึ่งวิ แล้วก็ digital write 13เนี่ยเป็น low นะครับก็คือปิดไฟนะครับแล้วก็ delay 500 millisec ก็คือครึ่งวิเช่นเดียวกัน โอ้มีวิธีการใช้งานชัดเจน นะครับเปิดโปรแกรมเลือกบอร์ดคัดลอกโค้ดอัปโหลดเข้าไป นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนค่าของ delay ได้ด้วยเช่นกันนะครับวิธีการเราก็จะทำการ copy code เลยนะครับ copy code ไปนะครับแล้วก็วางเลยแล้วกัน โบ๊ะเข้าไป นะครับ แล้วก็เอาเจ้านี่นะครับเอาตัว Arduino นะครับ Uno ของเรามาเสียบ นะครับ เสียบแล้ว ไฟติดนะครับไฟติดดูในจอข้างล่างก็ได้นะครับไฟติดนะ ติดไหมนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา Arduino ตัวนี้ อัดลงไป นะครับก็ไปที่เลือกไปที่ Arduino AVR board นะครับ Uno นะครับแล้วก็ มาเลือก COM port นะครับ เป็น 1101 นะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดลงไป นะครับไม่เซฟด้วยนะครับ ลองดูดิ นะครับก็ทำการอัปโหลดลงไปละ ไม่มีปัญหานะครับอัปโหลดเสร็จเรียบร้อย นะครับไม่มีปัญหา เห็นไหมฮะ ว่าตอนนี้ ไฟ กระพริบ 500 millisec แล้ว นะครับเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวยกคอมดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ ไฟนี้กระพริบที่ 500 millisec แล้วนะครับกระพริบ เห็นไหมครับเนียนๆเลย นะครับเนียนๆเลย ใช้ได้นะใช้ได้นะครับไม่ต้องเขียนเลยเห็นปะผมไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะครับแค่ พูดมันออกไปแค่นี้เองนะครับมันก็สามารถที่จะเขียนเป็นโค้ด Arduino ให้เราได้แล้วเดี๋ยวนี้โลกมันไปถึงไหนไกลแล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ basic code ง่ายๆนะครับก็คือเป็นไฟกระพริบนะครับที่เป็นการเริ่มต้นนะครับสำหรับใครหลายๆคนในการเขียนโปรแกรมครั้งหน้านะครับมีโอกาสที่จะแนะนำความสามารถของ Chat GPT นะครับอื่นๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ